สวัสดีค่ะ วันนี้เราเข้ามาเลยเราจะบอกว่าวันนี้เราเปิดร้านแล้วนะคะ ต่อให้ฝนฟ้าตกยังไงเราก็เปิด เออ นี่ฟ้าครึ้มตกตกหยุดหยุด <laughs> เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนไม่เป็นไร เราไม่หวั่น เรามีนี่เลย นี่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 นะจ๊ะ ใครใครสนใจนะจะมีไส้กรอกหนังกรอบไส้กรอกยาวไส้กรอกชีสยอปูอัดนะและกุ้งนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นปลาเอ็นหมูลูกชิ้นเนื้อ นี่ขนมแซนด์วิชของเราก็มีไข่ปลากระป๋องเราก็มีกาแฟเราก็มีที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยคือ V Fiber เออ V Fiber ใครค่ะ ถ่ายไม่ออกอึไม่ออกสองวัน คือเขาเรียกอะไรอึแข็งอึยากสามวันไม่ถ่ายเออนี่เลย V Fiber กินก่อนนอนเพียงหนึ่งซองเท่านั้นเองนะเออกินแค่สิบสี่วันเห็นผลเลยพุงยุบด้วยจ้า อยากสาวอยากใสหน้าหน้าสาวแบบเขาเรียกอะไรหน้าอ่อนเยาว์เอออ่อนเยาว์ไร้สิวไร้ฝ้าไร้กากกระดูกแค่ด้วยกระดูกกระเดี่ยวแข็งแรงด้วย V คอลลาเอ V คอลลาเจนพัทอ่ะ V คอลลาเจนพัทอยากรู้ถามข้อมูล แน่ๆเลยเช้ามาเราขาดไม่ได้คือกาแฟ V Coffee ทุกคนต้องกินกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะไร้ไขมันไร้น้ำตาลรับรองว่ากินแล้วไม่อ้วนคนที่เป็นความดันเบาหวานไทรอยด์ไมเกรนกินได้หมดทุกคนเลย แม้กระทั่งคนให้นมบุตรก็สามารถกินได้เพราะมีคาเฟอีนที่น้อย มีว่านสมุนไพรถึง ยี่สิบสาม ชนิดด้วยกัน เป็นโสมถั่งเช่าใส่ให้เขามาผสมให้เราถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ไขข้อกระดูกนิ้วล็อกนิ้วชากินได้หมดรับรองว่าจะเลือดลมดีฮอร์โมนดีสิวล่าตาจะไร้สิวไร้ฝ้าไร้กระแน่นอนภายในหนึ่งเดียว จบเลยจ้ากาแฟวีกาแฟเพื่อสุขภาพสวยเปล่งร่างกายไร้น้ำมันไร้ไขมันไร้น้ำตาลรับรองกินแล้วไม่อ้วนนะจ๊ะลูกชิ้นไม้ละห้าบาทห้าบาทห้าบาทนะจ๊ะทุกอย่างห้าบาทนะจ๊ะสนใจทักแชทมาได้เลยหรือโทรมาได้เลยจ้าเราส่งให้ถึงที่นะจ๊ะศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด ห้า เก้า หก สอง ห้า ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด ห้า เก้า หก สอง ห้า แม่ค้ารอถึงหนึ่งทุ่มนะจ๊ะ